น้องพรีมอายุ 13 ขวบนะครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับ ของเฮียวัดนะครับ เป็นอนาคตของชาติอนาคตของครอบครัวนะครับ ฝึกขับมา 1 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากทำการอธิบายส่งมอบเสร็จนะครับ คุณลูกค้าให้ลูกชายนะครับ นำรถนะครับมาลอง ลอก นะครับ ลอกสระในหน้างานจริงของหลังบ้านนะครับของตัวเองนะครับ ว่าน้องนะครับ สิ โอเคนะครับปรับความเข้าใจกับรถนะครับเนาะ ถือว่าเป็นโอกาสดีครับกับโปรโมชั่นพิเศษสุดฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์นะครับเซลล์นุกจัดให้รถขุดคันที่ใช่สำหรับคุณ รถขุดคูโบต้าเจริญชัย by เซลล์นุกครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและก็ FC nookรถขุดChannel by สนุกที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ครับมีโอกาสนะครับมาส่งมอบนะครับ เจ้าช้างน้อย KX 033-4 Hit KM Package นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ลูกค้านะครับ เขาเรียกว่าเป็นลูกค้า VIP นะครับ เฮียวัดของเฮานะครับ แต่คนขับวันนี้นะครับไม่ใช่เฮียนะครับ แต่จะเป็นใครนะครับ วันนี้ผมจะพามาสัมผัสน้องนะครับ ว่าน้องเป็นผู้ใดนะครับเนาะ นี่สวัสดีครับน้องพรีมหรือเปล่าครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับน้อง
13ครับ
ม.1เนาะ
ครับ
13 ขวบเราขับรถขุดมากี่ปีแล้วครับ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เซลล์นุกได้นำรถมาส่งน้องนะครับ ให้กับเฮียนะครับ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอนาคตของชาติแล้วก็ความหวังของครอบครัวนะครับ น้องได้ศึกษามาได้1 ปีแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวนุกสิพามาเบิ่งนะว่า อายุ 13 ขวบนะครับ น้องพรีมนะครับ จะฝีมือดีแค่ไหนในการขับเจ้ารถขุดคูโบต้ารุ่นใหม่ KX 033 ไม่แกะกล่องจากคูโบต้าเจริญชัย เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปครับน้องพรีม เดี๋ยวพี่ตามไป นี่นะครับ มื้อนี้นะครับเจ้านกพามาเรียกน้ำจิ้มเพราะว่าน้องสิไปล่องนะครับ ใส่หน้างานจริงอยู่หลังบ้านตัวเองนะครับ นี่คือน้องพรีมอายุ 13 ขวบนะครับ เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเฮียวัดนะครับ ที่ฝึกหัดขับมาได้1 ปีนะครับ ซึ่งเป็นการวางรากฐานนะครับวางอนาคตให้กับลูกนะครับเลยซื้อรถขุด ตัว 3 ตันนะครับ เพื่อรองรับงานให้น้องนะครับ ในภายภาคหน้านะครับน้องอาจสิ เรียนมาแล้วน้องอาจสิมาเฮ็ดธุรกิจรับเหมากับครอบครัวนะครับเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยครับเซลนุก บรรยากาศสดๆนะครับ ที่บ้านคุณลูกค้านะครับ กับnookรถขุดChannel by เซลนุกครับ โอ้ยนะ นี่นะครับดูการเอาบูมเอาอาร์มไปนะครับ รู้สึกว่าน้องสิเงียบแห้งนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างบนนะ โอเค โอเค สุดยอด ก็อาจจะเดี๋ยวอีกบ่กี่ปีนะครับน้องก็อาจสิได้ไปศูนย์ฝึกขับรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับ เพราะว่า เราจะมีศูนย์ฝึกขับนะครับมีใบรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเพื่อเข้าไปรับงาน หลวงนะครับเนาะ งานอบต.งานต่างประเทศจังซี่นะครับเฮาสิมีใบเกียรติบัตรให้กับคุณลูกค้าที่เช่าซื้อรถขุดกับคูโบต้าเจริญชัยนะครับเนาะ มาไงลูก นะครับ <coughs> มื้อนี้เฮาสิให้น้องไอ้ลองแบบใดครับเฮีย โอเคไป ตัวนี้มันมีไฟเนาะเฮียเนาะ นี่ครับเฮียวัดเฮา เฮียไอ้ควายของเฮาป่ะครับ <coughs> จักปีละเฮียเนี่ย จักปีละครับ บรรยากาศสดๆครับท้องไร่ท้องนาอีสานบ้านเฮาครับ FC โอ้เขาเอิ้นควายดอนบ่เฮียเนี่ย
ควายดอนลูกดำ
ควายดอนลูกดำ นะ FC ไผบ่เคยเห็นควายดอนลูกดำนะครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่า ห่วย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 ต้องระวังครับ FC เพิ่นเสียหน้าจะห่วงลูกเพิ่นนะ ไปไกลบ่ได้นะครับ หน้างานจะอยู่ในอีกเขตพื้นที่นะครับ นี่นะครับการเดินรถของน้องเฮานะ น้องพีมนะครับ13 ขวบ มาดูฝีมือนะครับว่าน้องจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับในการ ทดลองเบื้องต้นนะครับหลังจากที่อธิบายการส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงสิไปทางไหนดีครับผมย่านคุ้ยดอนนะครับ FC ครับ ผม บ่ค่อยถือสตากับเพิ่นปานใดนะครับเพราะว่า ผมเคยโดน เพิ่นส้นไปแล้ว <coughs> นานเห็นบ่ล่ะ เขาต้องไปทางไหน บ่ไหวครับ FC เปลี่ยนทาง ตอนนี้น้องก็ได้มานะครับใกล้สิฮอดทางขึ้นตรงสาแล้วนะครับ ทางคุณพ่อนะครับว่าจะให้น้องมาลอกสานะครับมื้อนี้ นะครับก่อนขึ้นหน้างาน รับเหมานะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งประสิทธิภาพเจ้า kx033นะครับกับน้องพีมอายุ13 ขวบครับ หลังจากที่ฝึกหัดมาแล้ว1 ปีนะครับ น้องก็ได้เรียนรู้จากคุณพ่อนะครับประสบการณ์จากคุณพ่อเนาะ มาลูกปะ อันนี้น้องก็น่ารักนะครับ อันนี้ซื้อยังไงเฮีย บ๊อบบี้ โอ้น่ารักมากครับ FC น้องบ๊อบบี้ของเรา นี่นะครับ มือนี้ร่มแห้งนะครับเด้อขอโทษขออภัย นะครับบ๊อบบี้ก็จะเป็นสุนัขคู่ใจของเฮียนะครับ นี่โกลเด้นนะ อาจจะเป็นโกลเด้น น่ารักนะครับ ผมมีผิดมีไพ่ ลมแห้งแน่นะครับขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้มา ส่งมอบรถเฮียแล้วนะครับมาเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพิ่นนะครับ ทดลองใส่ในหน้างานจริงทางบ้านตัวเองก่อนนะครับ ก่อนสิออกหน้างานรับเหมา โอ้นะไม่ธรรมดานะ เอาตอนนั้นโอ้นี่คือเฮียล้อมไว้ว่าสิเฮ็ดสวนบ่นี่ครับ
แม่น
อ๋อ
ตะกี้ไอ้เป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์ไอ้
เอาง่ายคือตรงนั้นแม่นอยู่ครับแม่นเบิดบ่
แม่นเบิดครับ
โอ้ฮอดนี่ โอ้ดีงามอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้องกันครับ โอ้บ่ธรรมดานะ ฝีมือ13 ขวบก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับขนาด6 ขวบ7 ขวบนะบอกว่าสิเป็นลูกเสียแท่นเองนะครับก็จัดมาแล้วนะ เดี๋ยวมาเบิ่ง พอสังเขปนะครับมัน สนใจโปรโมชั่นนะครับสอบถามเขาไม่หลายนะครับฟรีดาวฟรีดาวนะครับ เซลล์นุกจัดหนักอยู่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับส่งฟรีทั่วไทยดูแลด้วยใจใกล้ๆก็ไปถึงครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับให้การดูแลจากคุณพ่อนะ
รถถึงหน้าไอ้ปากกู้นี่นะ ปากกู้น้อง
เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้อง ใช่นึงนะครับ โอ้ยลมแห้งครับ ตอนนี้พายุลม มาอีกแล้วครับจังหวัดอุบลเรา นี่ เป็นไงบ้างครับ ฝีมือน้องพรีมนะครับ อายุ 13 ขวบ เป็นอนาคตนะครับ แล้วก็เป็นกำลังหลัก คุณพ่อก็เริ่มอายุหลายแล้วนะครับเนาะ ได้ปูทางมาให้ลูกชายเพิ่นนะครับ ดีใจนำนะครับ กับครอบครัวเขาฮอนะครับ เฮียวัดของเรานะครับ โอ้ ถือว่าน้องก็ การสับ control การหยังก็ถือว่าใช้ได้นะครับ บ่ธรรมดานะครับ เสี่ยพรีมของเรา วัยรุ่นพันล้านนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับ ใน EP นี้นะครับ นุกมาให้เบิ่งนะครับ ก็คือมื้อนี้เนาะครับ การส่งมอบรถของนุก อาจสิพาเบิ่งบรรยากาศ แต่ว่ามื้อนี้ได้ถือโอกาสนะครับ น้องน่าสิเป็นฤกษ์ดีของเฮียนะครับ รับรถมื้อนี้นะครับ วันจันทร์นะครับ น้องอาจน่าสิหยุดเรียนนะครับ เพื่อที่มารับมอบนะครับ รับมอบรถขุดกับเซลล์นุกกับครอบครัวนะครับ เพราะว่าน้องเป็นคนเลือกเองนะครับ รุ่นนี้ เพื่อจะมาใส่ในหน้างานวางท่อของครอบครัวนะครับ แล้วก็งานอิหยังก็ครับ งานเคลียร์ลิง งานขุดฟุตติ้งนะครับ เอิ้นว่าเป็นระบบธุรกิจครอบครัวรับเหมาทั่วไปเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาให้เบิ่งแล้วว่า การขับรถขุดหรือการรับเหมานะครับ จะมีการวางแผนตั้งแต่เนิ่นนะครับ บ่ว่าสิอายุน้อยอายุหลายนะครับ เฮามีช่องทางนะครับ ก็สามารถเช่าซื้อรถขุดนะครับ เพื่อมาประกอบธุรกิจรถขุดนะครับ คูโบต้านะครับ ในครอบครัวของตัวเองได้นะครับ สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ 063 392 9954 เซลล์นุกรอให้บริการอยู่นะครับ ฝากติดตามเพจนะครับ รถขุดคูโบต้าเจริญชัย by เซลล์นุก แล้วก็ช่องทาง YouTube nookรถขุดChannel by เซลล์นุกนะด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องน้อยๆของนุกนะครับ อันนี้ก็ฝากน้องพรีมไว้นำนะครับ เพิ่นเป็นอนาคตของชาตินะครับ นุกก็ได้พาเบิ่งแล้วว่าบ่ว่าสิเป็นอายุใดก็ตามแต่นะครับ ถ้ามีความใฝ่ฝันนะครับ ที่จะเฮ็ดงาน บ่ว่าสิเป็นงานรับเหมา หรืองานรับจ้างทั่วไปนะครับ ใส่เครื่องจักรให้มันตอบโจทย์กับหน้างานของท่านเองนะครับผม ก็วันนี้ก็ลาไปด้วยนะครับเนาะ กับบรรยากาศการส่งมอบ กับการทดลองใช้งานนะครับ หลังจากที่ส่งมอบแล้วของเฮียวัดนะครับ และน้องพรีมนะครับ สุดหล่อของเรานะครับ สำหรับ EP นี้นุกลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ